วัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่เกมมาครับอยู่กับช่องหาของเรานั่นเอง เอาละไหนๆผมก็จะมาโชว์ของประดิษฐ์ของที่ผมอุตส่าห์นั่งสร้าง เป็นชั่วโมงโอ้ โอ้ข้างหลังไม่เกี่ยว สิ่งไม่มีไม่มี ก็พยายาม เออโอ้ย เห็นแล้วก็น่าจะรู้นะ Squid Game ตึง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  อันนี้ผมสร้างมอได้ซ้ำอ่ะผมผมไม่รู้ จริงๆอ่ะถ้าจะผมสร้างซีซั่นสองได้ มามามาเดี๋ยวผมเล่นเกมแรกเลยกัน Let's go เล่นผสมเป็นมั่วหมดเลยในอยู่เต็มไป ก็ หยุด เดินหยุด เดินหยุด เดินแล้วก็ต้องหยุดตรงไหนวะหยุด หยุด ทุกคิดว่าถ้าผมเข้าอยู่เขาเห็นด้วย แล้วมันไม่มีคนยิงอ่ะ มาผมเล่นนี้กันแล้วกันใกล้สุดแล้ว เอาละ เกมสตาร์ทอัพ อ่าอย่างต่อไปที่เราต้องทำนั่นคือหยิบของ ซุปเปอร์ตะกีวางไว้ตรงนี้แล้วก็หยิบสีแดงมา โอเค ผสม นี่เนี่ย ได้เลยอันนี้พี่ก็ ชั่วขาว โอเคผ่านแล้ว อืม ตรงอยู่นี้ฮะคุณผู้ชม หาปัจเจือวันนี้จะพา อืม แต่บ้านเกิดคือที่ไหน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ย่า ไอ้เอาดอกคุณผู้ชม ไปชน อืม ช่างแม่ง อ่าประมาณนั้นเขียนแล้วแล้วไม่นาน เล่นจักรยืดก็ มาแล้ว แล้วก็ดึงดึงชุบ ดึงชุบชุบ คนที่แพ้ก็จะเป็นประมาณนี้ นั่นแหละ ก็จะต้องลงมาอยู่ภายใต้ความ อุ้ยพอดีเป๊ะอย่างจะวาง นี่เดี๋ยวจะเลือก เอาอันที่ง่ายที่สุด คือ นี่ นี่ แล้วก็วางแล้วกินลูกแก้ว แล้วก็แกะ อ่าผมไม่ได้แกะเข็ม ผมไม่ได้แกะเข็มจริงๆนะ ผมไม่ได้แกะเข็ม ฉันไม่ได้แกะเข็ม เอาง่ายมันก็มีโค้ดหมดเกมนะซึ่งบางทีนี่ก็ตาม เกม ค่าของเงิน นี่ก็ผ่านรีวิวหมดแล้วงั้นก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปไม่รู้จะคลิปอะไรที่แน่อาจจะเจอเพราะฉะนั้นบาย let's go.